คุณหนูข้าขอเสนอทางออกอย่างอื่นได้ไหมพะยะค่ะ อาจารย์วิญญาณ Spirit Master รีบเอ่ยขึ้นก่อน เขาแน่ใจว่าตนเองไม่สามารถเอาชนะเสียวหัวในการต่อสู้ได้ และหากพี่น้องตระกูลตู้ยังคงสู้กับหยวนต่อไป พวกเขาก็จะพ่ายแพ้และเสียชีวิตในไม่ช้าเช่นกัน ไม่มีทางเลือกอื่นเหลืออยู่ เขาจึงต้องอ้อนวอนขอความเมตตา หวังเพียงว่าพวกเขาจะไว้ชีวิตพี่น้องตระกูลตู้ไว้ เขาว่า เราลองเจรจากันไหมพะยะค่ะ หากคุณหนูยอมปล่อยให้ท่านทั้งสองหนีไป ตระกูลตู้จะชดเชยความเสียหายที่พวกเขาสร้างไว้ให้กับคุณหนูของท่าน ปล่อยพวกเขาไปเหรอ แต่พวกเขาเป็นฝ่ายที่กระโจนเข้ามาหาพี่หยวนเองแท้ๆ เสียวหัวตอบด้วยสีหน้าเรียบเฉย ข้าไม่ปฏิเสธว่าท่านทั้งสองผิด แต่การฆ่าพวกเขาจะไม่ทำให้ท่านได้อะไรเลย ที่จริงแล้ว หากท่านฆ่าพวกเขา ไม่ว่าท่านจะมีภูมิหลังอย่างไร ตระกูลตู้จะทำทุกอย่างเพื่อแก้แค้นให้พวกเขา และข้าเชื่อว่าท่านทั้งสองคงไม่อยากให้ตระกูลตู้ทั้งตระกูลตามล่าท่านหรอก ตระกูลตู้ข้าไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย เสียวหมัวกล่าว อาจารย์วิญญาณอึ้งไป ถึงแม้ตระกูลตู้ไม่ใช่ตระกูลที่ทรงพลังที่สุดในโลก แต่พวกเขาก็มีชื่อเสียงโด่งดังในแวดวงการบ่มเพาะ cultivation มีผู้เชี่ยวชาญระดับอาจารย์ใหญ่ Spirit Grandmaster หลายคนในตระกูล และถึงแม้ใครจะไม่รู้ถึงความสำเร็จของพวกเขา แต่ก็ต้องรู้จักชื่อเสียงของพวกเขาอย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้น หากข้าฆ่าพวกท่านทั้งสาม ตระกูลตู้จะรู้ได้อย่างไรว่าใครเป็นคนฆ่าพวกท่าน ถึงแม้จะมีคนรอดไปได้สักคน พวกท่านรู้ไหมว่าเราเป็นใคร พวกท่านจะตามหาเราเจอได้อย่างไร เสียวหัวถามด้วยสายตาเย็นชาที่ไม่เข้ากับรูปลักษณ์เด็กๆของเธอ สีหน้าอาจารย์วิญญาณซีดเผือดทันที หลังจากได้ยินคำพูดของเสียวหัว เขาเริ่มตระหนักถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ หากเสียวหัวฆ่าพี่น้องตระกูลตู้รวมถึงตัวเขา ใครจะไปบอกตระกูลตู้ว่าใครเป็นคนทำ เว้นเสียแต่ว่าพวกเขาจะคุยกับผีได้ มิฉะนั้นพวกเขาจะไม่มีวันรู้ความจริง กรุณาเมตตาข้าด้วยพะยะค่ะคุณหนู ไม่จำเป็นต้องมีการนองเลือดเพราะเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ใช่ไหมพะยะค่ะ สุดท้ายแล้ว พวกนั้นก็เป็นเพียงเด็กหนุ่มที่ปล่อยให้ความเย่อหยิ่งและความทะนงตนครอบงำ มีคนแบบพวกเขามากมาย และข้าแน่ใจว่าแม้แต่คุณหนูของท่านก็เคยทำผิดพลาดมาก่อน อาจารย์วิญญาณเริ่มอ้อนวอน และหากไม่ใช่เพราะแรงกดดันจากเสียวหัว เขาคงคุกเข่ากราบลงต่อหน้าเธอไปแล้ว อย่าเอาพี่หยวนไปเปรียบกับพวกอันธพาลสองคนนั้นเลย พี่เขาเป็นพี่ชายที่ดี ที่เล่นกับเสียวหัวตอนที่ไม่มีใครเล่นด้วย เสียวหัวตะโกนขึ้นอย่างกระทันหัน โดยไม่ตั้งใจปล่อยพลังฆ่าฟัน Killing Intent ออกมาทำให้อาจารย์วิญญาณถึงกับหายใจไม่ออกข้าหายใจไม่ออก อาจารย์วิญญาณเริ่มสำลัก ขณะเดียวกัน เมื่อหยวนกระแทกพี่น้องตระกูลตู้ลงกับพื้น เขารู้สึกถึงพลังอัปมงคลอยู่เบื้องหลัง จึงหันไปมอง เสียวหัว เมื่อเห็นสีหน้าไม่สบอารมณ์ของเสียวหัว ความคิดแรกของเขาคือ อาจารย์วิญญาณได้ทำอะไรกับเธอ จึงละเลยพี่น้องตระกูลตู้แล้วรีบวิ่งไปหาเธอทันที เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหมเสียวหัว หึม ได้ยินเสียงหยวน เสียวหัวก็หลุดพ้นจากความโกรธ หันไปมองเขาที่จ้องมองเธอด้วยสีหน้าเป็นห่วงเท่านั้น เจ้าเจ็บตรงไหนหรือเปล่า เขาถาม และเธอก็พยักหน้า เสียวหัวไม่เป็นไรพี่หยวน อย่างนั้นหรือ ดีใจจัง เขาถอนหายใจด้วยความโล่งอก หลังจากรู้ว่าเสียวหัวปลอดภัย หยวนจึงสังเกตเห็นอาจารย์วิญญาณที่นอนอยู่บนพื้นกำลังหายใจหอบหนัก ราวกับเพิ่งวิ่งมาราธอนเสร็จ เกิดอะไรขึ้นกับเขา เขาถามเสียวหัวเบาๆ เสียวหัวไม่รู้ เธอบอกพร้อมกับยกไหล่ขึ้นเล็กน้อย หลังจากหายใจเข้าออกได้ปกติ อาจารย์วิญญาณพูดว่า โปรด ข้าขอร้อง อย่าฆ่าข้าเลย นั่นไม่ใช่เรื่องที่ข้าจะตัดสินใจ เสียวหัวกล่าว แล้วเธอก็หันไปมองหยวนที่ดูเหมือนจะงงงวย เขากำลังพูดอะไร ทำไมข้าต้องฆ่าพวกเขาด้วย หยวนถาม เอ๊ะ ท่านจะไม่ฆ่าพวกข้าเหรอ อาจารย์วิญญาณมองเขาด้วยดวงตาเบิกโพลงด้วยความตกใจ แน่นอน ข้าไม่ทำ ถึงแม้ข้าจะโกรธเล็กน้อยกับเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ แต่ข้าไม่เหมือนคนบางคนที่ฆ่าคนอื่นเพียงเพราะถูกดูหมิ่น อย่างไรก็ตาม นั่นไม่ได้หมายความว่าข้าจะไม่ฆ่าใครเลย เพราะแม้แต่ข้าก็มีขีดจำกัด หยวนกล่าว ขอบคุณมากพะยะค่ะคุณหนู ขอบคุณที่เมตตาข้า ข้าจะรีบจากไปกับพวกนั้นทันที และเราจะไม่ปรากฏตัวต่อหน้าท่านอีกเลย อาจารย์วิญญาณกราบลงกับพื้นด้วยน้ำตาคลอเบ้า รอสักครู่ ใครบอกว่าท่านจะไปได้เร็วขนาดนั้น ฮะ อาจารย์วิญญาณมองเขาด้วยดวงตาเบิกโพลงข้าใช้พลังไปเกือบหมดหลังจากต่อสู้กับพวกนั้น และข้าเพิ่งใช้เงิน500เหรียญทองไปกับอิ่มท้องไม่นานมานี้ ตอนนี้ข้ารู้สึกเหมือนเสียเงินฟรี ท่านจะชดเชยความเสียหายนี้ให้ข้าได้อย่างไร หยวนกล่าว ไม่เพียงแต่อาจารย์วิญญาณเท่านั้น แม้แต่เสียวหัวก็จ้องมองเขาด้วยดวงตาเบิกโพลงด้วยความตกใจ แน่นอน ถึงแม้จะไม่มากนัก เพราะท่านทั้งสองใช้ไปเกือบหมดแล้ว แต่ข้าจะมอบให้ท่านทั้งหมด อาจารย์วิญญาณรีบหยิบกระเป๋าเงินของเขาออกมา และมอบให้หยวนราวกับว่าเขากำลังถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า ข้าไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า วันหนึ่งข้าจะกลายเป็นเหยื่อของการรีดไถ และมันยังเป็นของเด็กหนุ่มนักรบวิญญาณระดับล่างอีกด้วย เขาคร่ำครวญในใจ รู้สึกว่าความภาคภูมิใจในฐานะอาจารย์วิญญาณของเขากำลังแตกสลายเป็นพันชิ้น หยวนกลืนน้ำลาย แล้วก็รับกระเป๋าเงินโดยไม่แสดงความละอายแม้แต่น้อย แล้วเขาก็พูดต่อ ขอบคุณสำหรับการบริจาค บ้าอะไรของเขา อาจารย์วิญญาณโต้แย้งในใจ แต่เขาไม่กล้าพูดออกมาดังๆ เพราะกลัวว่าหยวนจะเปลี่ยนใจและฆ่าพวกเขาหมด ท่านไปได้แล้ว หลังจากได้รับอนุญาตจากหยวน อาจารย์วิญญาณก็รีบไปคว้าตัวพี่น้องตระกูลตู้ แล้วรีบหนีออกจากที่เกิดเหตุทันที รอสักครู่ ท่านจะพาพวกข้าไปไหน พวกข้ายังไม่แพ้เขานะ ปล่อยข้าสู้กับเขา ข้าจะนอนไม่หลับคืนนี้ถ้าไม่จัดการเขา พี่น้องตระกูลตู้พยายามดิ้นรนหนีจากการจับกุมของอาจารย์วิญญาณ แต่ด้วยระดับพลังที่ต่ำกว่าเขา เขาจึงถูกพาตัวไปอย่างง่ายดาย หายไปในไม่กี่อึดฉา